โอ้ยคนพาหมามาเดินเล่นหมา น่ารักมากเลย คนพาหมามาเดินเล่นเยอะมากเลยแล้วหมามีแต่ตัวน่ารัก <laughs> โอ้ยน้องน่ารักมาก หมา สวัสดีค่ะแองจี้ วันนี้นะคะตามชื่อคลิปเลยนะคะ <laughs> เราจะมา unboxing นะคะกระเป๋าใบใหม่ล่าสุดของเราแองจี้นั่นก็คือ Coach Tabby 26 นั่นเองนะคะ ก็คือเป็นชื่อรุ่นของน้องนะคะ ถามว่ารู้จักน้องกันมาก่อนหน้านี้ไหมก็คือเพิ่งรู้จักน้องเมื่อ3วันก่อนนี้แหละ นะคะแล้วก็ตกลงปลงใจรับน้องมาดูแลแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้คือกล่องที่น้องใส่มานะคะ เข้าวิดีโอกันเลยอย่างรวดเร็วเพราะว่าข้างนอกค่ำมากแล้วก็ไม่มีแสงแล้วนะคะแต่ว่าเราอยากถ่ายวันนี้เพราะว่ามันเป็นวันที่ของมาถึงไงมันจะได้มีความรู้สึก you know แบบว่าตื่นเต้นอะไรอย่างนี้นะคะคือกล่องมาในสภาพนี้เพราะว่า ขออนุญาตเล่าได้ไหมสักประมาณแบบ2นาทีอะไรเงี้ยก็คือเจ้านายเราสั่งของเจ้าเดียวกันนะคะ The Bear Gorov นะ แล้วก็ของมาพร้อมกันในวันนี้ก็คือเราแจ้งให้ไปรษณีย์ไปส่งที่ร้านที่ทำงานนะคะเพราะว่าบางทีคือพัสดุมาตรงกับวันที่เราไม่อยู่บ้านอะไรเงี้ยแล้วเขาจะส่งไปที่ออฟฟิศแล้วมันก็จะยุ่งยากเวลาที่เราไปตามเอาของอะไรเงี้ยนะคะคือมันก็ไม่ถึงกับว่าไปตามเอาของคือเราก็ต้องไปเอาของที่ไปรษณีย์ทอดนึงอะไรเงี้ย ก็เลยเพื่อความชัวร์ก็เลยให้ไปรษณีย์เนี่ยมาส่งพัสดุที่ร้านที่ทำงาน นะคะและทีนี้เนี่ยเจ้านายเราสั่งของเจ้าเดียวกันแล้วของก็มาถึงวันเดียวกันนะคะมาวันเดียวกัน2กล่องแล้วเจ้านายเราก็คิดว่าเป็นของเขาเพราะว่าเขาสั่งหลายชิ้นอะไรเงี้ยอาจจะมาแยกกล่องกันอะไรเงี้ยนางก็เปิดกล่องของเราเลยแล้วทีนี้ก็พบว่าเฮ้ยไม่ได้สั่งอันนี้นี่หว่าเอ๊ะหรือว่าไม่ใช่ของเราอะไรเงี้ยก็เลย แกก็ดูว่าเป็นชื่อเราอะไรอย่างงี้นะคะก็เลยอดเป็นคนที่ได้เปิดกล่องเลยอะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรในที่สุดมันก็เป็นกล่องของเรานั่นแหละเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดแล้วก็อธิบายไปพร้อมๆกันเลยนะจะได้ไม่เสียเวลานะแองจี้แอบส่องแล้วแหละแต่ยังไม่ได้ล้วงน้องออกมานะแต่คือเรา ส่องแบบนี้แล้วนะคะ <laughs> กล่องก็คือเยินมากแองจี้ นะคะ เอ๊แองจี้ นะคะ ตาดา คือเราไม่แน่ใจว่าน้องต้องมีกล่องมาหรือเปล่าคือน้องอาจจะไม่ได้เป็น high brand อะเนาะหมายถึงว่าไม่ได้เป็นแบรนด์ high-end พวกแบบหลุยส์ดีอออะไรเงี้ยอาจจะไม่มีกล่อง มาให้นะคะแต่เขาก็ ถ้าเราสั่งกระเป๋ากับ The Bear Gorov นะคะเขาก็จะแพ็คของมาแบบนี้นะก็คือโค้ชนี่ก็จะเป็นแบรนด์แบบ contemporary นะคะก็คืออย่างที่บอกไม่ได้ ราคาสูงเทียบเท่ากับ Chanel Dior อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าก็เป็นแบรนด์ที่แบบว่าดังเหมือนกันนะคะ แล้วก็อยู่ในเรทราคาที่แบบว่าเอื้อมถึงอะไรเงี้ย เพราะว่ากระเป๋าใบนี้ก็คือซื้อเองด้วยเงินตัวเองนะคะ โอ้แพ็คดีมาก จี้ โอเค กันกระแทกอะไรต่างๆออกไปแล้วนะคะ แองจี้เดี๋ยวเราเอากรรไกรมาตัดก่อนนะ อันนี้ก็คือจะเป็นใบกระเป๋าแองจี้เดี๋ยวเล่าก่อนว่าเพราะอะไรถึงได้ซื้อน้องคนนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวแกะอันนี้ไปด้วยเนาะ ก็คือเราดู YouTube นี่แหละอยู่ แล้วก็ ใน คลิปแนะนำของเราอะมันมีอยู่คลิปหนึ่งก็คือเป็นIt Bag of 2021 อะไรเงี้ย คือกระเป๋าที่น่าซื้อของปีนี้อะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็เราก็กดไปดูไม่ได้คิดอะไร คือในใจไม่ได้คิดว่าจะซื้อกระเป๋าอยู่แล้วนะคะ แล้วเจ้าของคลิปเขาก็แนะนำเป็นCoach Pillow Tabby Bag นะคะ ตัวที่เขากำลังเป็นกระแสอยู่อะที่ดาราเอากระเป๋าใบใหญ่ๆมาสะพายแล้วถ่ายลง IG อะก็คืออันนั้นเลยนะคะ แล้วเราก็ เฮ้ยน่ารัก คือเห็นแล้วก็แบบน่ารักมาก เราก็เลยมา Google ดูว่าแบบที่เบลเยียมหรือว่าที่เนเธอร์แลนด์เนี่ยมีขายที่เว็บไซต์ไหนบ้างที่เราพอจะแบบสั่งได้อะไรเงี้ย ก็คือพอหาซื้อได้นะคะ แต่ว่าสีมีน้อยแล้วก็สีที่เราอยากได้อะก็คือเป็นสีส้ม ไม่มีสีที่เราอยากได้นะคะ ก็เลยแบบโอเค งั้นพักไว้ก่อน ทีนี้ก็เปิดไปเปิดมามาถึง The Bear Golf นะคะ ก็คือร้านที่เราสั่งเนี่ยนะ เขามีโปรลด 30% อยู่ โดยน้องคนนี้ก็อยู่ใน <laughs> category นั้นอะไรอย่างเงี้ย จากราคาเต็ม 450 ยูโรนะคะ ลดเหลือ 315 ยูโรแองจี้โคตรดีอะคือแบบ เฮ้ย มันเป็น เอ้ย จังหวะมันอะไรวะเนี่ย อะไรเงี้ย แต่เราไม่ได้ซื้อณตอนนั้นนะ ก็คือคิดอยู่คืนหนึ่งว่าแบบ เฮ้ย มันจำเป็นหรือเปล่าวะ อะไรเงี้ยนะคะ คือ unboxing นี่คือเราต้องอธิบายหรือเปล่าว่าของมันมายังไง แพ็คมายังไงบ้างอะไรเงี้ย แต่ก็คือคุยเรื่องอื่นไปเฉย พอวันถัดมาก็เลยกลับมาดูอีกทีหนึ่ง แล้วก็เห็นหน้าเว็บว่าลด 30% เนี่ย วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบ เอ้ยยังไงดีวะ คือมันต้องตัดสินใจเร็วมากไง ก็เลยแบบปรึกษา พี่ๆนะคะ พี่น้ำตาลกับพี่แป๋ว แล้วก็พี่อาร์มนะคะ เพราะว่าเราคิดว่าสีนี้ก็สวย แล้วก็มันจะมีอีกใบหนึ่งที่เป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยเขาจะเป็นลาย monogram ของ Coach นะคะ ซึ่งก็น่ารักเหมือนกัน แต่ว่าสรุปสุดท้ายได้เป็นสีดำ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าน่าจะได้ใช้งานเยอะกว่า เพราะว่ากระเป๋าของเราส่วนใหญ่ก็เป็นสีดำ แต่จริงๆแล้วอะก็อยากได้กระเป๋าที่มันแบบสีสันสดใสอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าใบที่เราอยากได้อะมันยังหาซื้อไม่ได้ ก็เลยคิดว่า น้องอาจจะยังไม่ใช่ของเรา อาจจะเป็นใบถัดไปอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แองจี้ นะคะ นะคะ ด้านในก็จะมีช่องต่างๆ ช่องเล็กช่องน้อยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นซิป ข้างในมีถุงผ้ามาให้ด้วยนะคะ มีซิปแล้วก็มีช่องตรงนี้อีกทีนึง มีช่องด้านหน้านะคะ ตรงที่เป็นแป๊กแป๊ก แป๊กแป๊กวาซานซู ได้ยินเสียงไหมแองจี้ นะคะ แล้วก็มีช่องด้านหลังตรงนี้อีกนิดนึง นะคะ สายนะคะได้มาเป็น2ความยาวด้วยกันนะคะ ได้มา2สายก็เป็นสายสั้นอันนึง แล้วก็สายยาวอันนึงนะคะ คือด้วยความที่เรายังไม่มีกระเป๋าที่เขากำลังอินในตอนเนี้ย นึกออกไหมที่เขาเป็นสะพายไหล่อะแล้วเรายังไม่มีกระเป๋าแบบนั้น คือเรามีแต่ cross body หมดเลย แล้วตัวเนี้ยพายได้ทั้ง2แบบ เอ๊ก็จะเป็นแบบนี้เองจี้แล้วก็สะพายไหล่ โคมคามเลยล่ะ แล้วเราก็แบบสะพายไหล่แบบเนี้ยแองจี้ กิฟเก๋มากเลยอะเธอ น่ารักไหมแองจี้ แล้วก็เดี๋ยวเราใส่สายยาว ลองดู ทุกอย่างแพ็คมาดีมากนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ซ้อนกันเลยแล้วกันนะ และนี่ก็เป็นสายยาวนะคะ สายยาวก็ปรับความยาวได้นะคะ เดี๋ยวเราปรับให้สั้นสุดเลย นะคะ ก็สะพายเป็น cross body แบบนี้ได้นะคะ ก็เดี๋ยวมาคุยกันเรื่อง detail นิดนึง คือบอกก่อนนะว่าไม่ได้มีความรู้เรื่องกระเป๋าอะไรพวกนี้เท่าไหร่ เพราะว่าเราไม่มีของแบรนด์เนมเลยนะคะ คือกระเป๋าอีกใบหนึ่งที่ราคาพอๆกันนี้ก็เป็นของ Marc Jacobs นะคะ อันนั้นก็ราคาประมาณ 300 กว่าบาทเหมือนกัน 300 <laughs> กว่ายูโร เพราะฉะนั้นเราก็จะเล่าแค่พอที่เรารู้นะคะ อย่างอันนี้นะคะ หนังเขาก็จะเป็นหนังแบบว่า คือไม่ได้เป็นหนังแบบลื่นๆเรียบๆนะคะ ก็จะมี detail ประมาณนี้นะคะ อะไหล่เขาก็จะเป็นสีทองแบบลมควันอะคือไม่ได้ทองแบบ you know นะคะ แล้วก็ detail อะไหล่เขาอะดีมากๆเลยเอ็กจี้แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นป้ายโค้ชนะคะ <laughs> ฉันดีใจมาก Oh my god แล้วคือแบบซื้อได้ช่วงลดราคา สวยจังเลยแองจี้ ดีใจมากเลยอะที่ซื้อทัน แล้วพอวันถัดมาเรากลับไปดูในเว็บอะคือแบบ เสี่ยงทายดูซิว่า The Bear God of จะแบบร้านเขาจะแบบโกหกเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็คือตอนนี้กลับมาเป็นราคาปกติแล้ว แล้วเราซื้อได้ทัน ซื้อได้ถูกกว่าราคาปกติตั้ง 135 ยูโรเนี่ยแองจี้ คือแบบ Isn't it a steal? Like, look at it. So Beautiful สวยมากเลยอะก็เป็นกระเป๋าราคาเกิน 300 ใบที่ 2 ในชีวิตนะคะ ดีใจมากที่ได้น้องมา อย่าคิดว่าเราแบบมาอวดรวยหรืออะไรเลยนะ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นกระเป๋าที่แบบราคาแพงมากๆขนาดนั้นอะไรเงี้ย เราไม่ได้แบบจะมาอวดว่าเรารวยคือเราแค่มาอวดว่าเราซื้อกระเป๋าใหม่แค่นั้นเองนะคะ แล้วก็เนาะเห็นคนเขา unboxing ซื้อกระเป๋าใหม่กันอะไรเงี้ย เราก็อยากมีคอนเทนต์มาฝากเธอบ้างไงแองจี้ แล้วก็มันเป็นความภูมิใจของเราด้วย เพราะว่าเราซื้อด้วยเงินตัวเองนะคะ ก็คือแบบต้องหยุดซื้อเครื่องสำอางสักแบบ 3 เดือนอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะชดเชยเงินที่ซื้อน้องคนนี้ไปได้นะคะ ก็ ดีต่อใจน้องแองจี้ สวยมาก โอเคแองจี้ก็เห่อของกันมาพอหอมปากหอมคอแล้วนะคะ ก็ขอบคุณที่กดเข้ามาชมคลิปนี้นะคะแองจี้สามารถกดไลค์เป็นกำลังใจกันได้นะคะ แล้วก็คนที่ยังไม่ได้กด subscribe นะคะ ก็ subscribe กันได้นะคะ แต่ไม่บังคับนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าแบบเธอกดมันก็จะแบบ you know ดีต่อใจแองจี้อะไรอย่างงี้นะคะ โอเค แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะแองจี้บ๊ายบาย <laughs> ยังอยู่เหรอ ไปแล้วนะคะ บาย